อ้าว
นี่ก็ได้กันจริงๆ
แล้ว มีแต่เค้กแล้วเทียนล่ะ
อ้าวเฮ้ยเทียน
เทียนน่ะหญิงน้อยให้ในสินไปซื้อแล้วให้หญิงแม่
อ๋อ
ไม่สังเกตกันเลยหรืออย่างไรว่าผมถืออะไรมา
นี่อะไร
มันเป็นโสมหิมะพันปี เอามาเป็นของขวัญให้ท่านปู่ท่านปู่ครับผมลองมาแล้วนี่ดื่มไปเนี่ยทั้งคืน
อะไรเนี่ย
ทั้งคืนนี่ไม่หลับไม่นอนเลยเหรอ
ทั้งคืน อ่ะผมมอบให้เลยละกันท่านปู่
ขอบใจนะท่านสัง คุณเหนียวเก็บลูก
ใช่ใหญ่
หยอกเล่น อ้าว นายเสียน เสียนเลย
นะ
เทียนเชิญได้ยังเทียนน่ะ
ครับผมมาแล้วครับ
เอามา
เฮ้ย
เอ้ย
อะไรเนี่ย
นี่คุณชายไม่รู้จักจริงๆเลยครับอันนี้เขาเรียกเทียนนะครับ
ฉันรู้เลยว่าเทียน
ครับ
ฉันสั่งให้เอาเทียนที่มาปักเค้กนี่มันเทียนเข้าพรรษาเอามาหาพ่อแสงอะไร
ก็ไม่ชัดเจนอยู่แล้วคุณชาย ผมไม่บอกว่าเทียนเค้ก
เอาไปเก็บเลยไปซื้อมากี่เล่ม
เลยครับ นี่ผมซื้อมาครบกับอายุของท่านปู่เลยนะครับ
นี่ อย่าบอกนะว่าซื้อมา69เล่มเลยน่ะ
ถูกต้องครับคุณผู้หญิงครับ69เล่ม
เอาไปกองไว้ไหนหมดวะ
ตอนนี้อยู่หน้าบ้านครับจะ
เอาไปที่วัดเลยเอาคนไปที่วัดเลย
ไม่เอามานี่เลยครับคุณผู้หญิง
อ๋อ กว่าจะเป่าครบ69เล่มจะหวังไว้เลิกงานวันเกิดแล้วเตรียมจัดงานศพรอท่านปู่เลยดีไหมคะ
ดีที่อย่าลืมเอาลิเกมาเล่นที่หน้าศาลาให้ด้วยนะ
เอาตลกมาเล่นด้วยดีไหมคะ
ดีเอาตลกชวนชื่นนะเนี่ย ปู่ยังไม่ตาย
ชวนชื่นมาเดี๋ยวชอบเล่นแต่ชุด
ตกลงเอาไหมครับเทียนนี่ครับ
ไม่เอา เอาไปเก็บเลย
ไป
เอาไปวัดเลยดีกว่า
เลย
ครับเข้าวัดสุนทรเลยนะครับ
บ้าจริงๆทีหลังสั่งให้ชัดเจนนะ เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวให้ชายเล็กเล่นดนตรี แล้วพวกเราก็มาร้องเพลง Happy Birthday อวยพรท่านปู่กัน
ได้เลยครับ
ท่านพ่อ
จูเนียร์มากีตาร์มา
นี่ท่านแม่นี่ความคิดอุดมสมบูรณ์
ครับผมแต่แม่ครับผม
พวกเราร้องกันนะ
ผมได้ไปซ้อมกับคุณอันมาแล้วครับซ้อมร้องเพลง
ซ้อมกับคุณอันมาแล้วเหรอ
ใช่ซ้อมมาสองคนเลย
ซ้อมสองคนด้วย
ซ้อมเลย
เพลงนี้หรือเปล่าครับให้โคกดี
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับเพลง Happy Birthday ครับผมฟังคุณอันร้องมาแล้วครับ
แต่อันซ้อมมาแค่ท่อนเดียวเองนะคะ
ผมฟังท่อนเดียวผมก็รู้ว่าคุณอันต้องร้องได้แน่ๆครับ
อยากฟังแล้วค่ะ
ต้องซ้อมทีละท่อนทีละท่อนนะครับใครจะซ้อมทีละสองสามท่อนนะครับ
ใช่ครับ
ดีเหมือนกันนะครับคุณอันโชว์สักหน่อยครับ
อยากฟังคุณอันร้องไหมครับ
อ้าวมา
อยากร้องก็ร้องเลยสิ
ครับผมพร้อมนะครับคุณอัน ลองดูเลยครับ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you โอ้ เพียนได้ค่ะ
เพี้ยนตรงไหนครับ
ก็เพี้ยนตรงนู้น
ซ้อมแล้วเหรอ
ที่หลังต้องเทียบคีย์ก่อนสิ
นั่นน่ะสิครับตอนซ้อมก่อนสองมาเทียบนะครับ
คีย์อะไร
คีย์นักดนตรีนี่แหละครับ
คีย์นักดนตรี
ครับ
ดีไม่ซ้อมคีย์นักดนตรี
Happy birthday to you. Happy birthday to you. ไม่เห็นจะเพี้ยนเลย เพี้ยนตรงไหนอ่ะ Happy birthday to you.
เพี้ยนทุกตรงเลยแหละครับ
อ๋อคุณชายเล็ก คุณชายเล็กแอบฟังอันเหรอคะ
อย่าเรียกว่าแอบเลยครับเรียกว่าบังเอิญเดินมาได้ยินดีกว่าครับ
ก็ อันบอกแล้วนะคะว่าอันร้องเพลงไม่ได้อะ
คือว่าจริงๆแล้วคนเราก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเกิดมาร้องเพลงได้หมดนะครับของอย่างนี้มันต้องฝึกฝนเอาครับ
แต่อย่างอันฝึกยังไงคงไม่ได้แล้วมั้งคะ
ได้สิครับอย่าเพิ่งท้อเดี๋ยวผมเทรนให้เอง
ลองดูก็ได้ค่ะ
ไม่ยากเลยนะครับค่อยๆไปนะครับ Happy birthday to you อ่ะลองสิครับ
Happy birthday to you
เกือบแล้วครับเกือบแล้วอีกนิดเดียวเอาใหม่นะครับฟังดีนะครับ Happy birthday to you ลองสิครับ
Happy birthday to you
ใกล้เข้าไปแล้วครับตอน happy เนี่ยเริ่ม happy แล้วเดี๋ยวอีกนิดนึงไปอีกนิดนึงนะครับเอาใหม่นะครับฟังดีครับ Happy birthday to you
Happy birthday to you
อันนี้เดี๋ยวผมว่าคุณอันเริ่มจากแค่พูดก่อนแต่ลองพูดนะครับยังไม่ต้องมีโน้ตนะครับลอง Happy birthday to you นะครับลอง
Happy birthday to you
โอ้โห อันนี้แหละครับอันนี้ละแจ่มที่สุดเลยพูดไว้นะครับ คราวหน้าเนี่ยไม่ต้องร้องแล้วใช้พูดเอาเพราะมากเลยครับ <laughs> ดีจริงเลยอ่ะโอ้โห
ให้พูด
เดี๋ยวนี้พาไปเองนะคะ
พูดไม่รู้เรื่องอะพูดไม่รู้เรื่อง
ไม่ใช่สาพี่ชายเล็กอะ ทานยาเกินขนาดแล้วก็บังคับให้หญิงนุช คุณน้อง
คุณชายเล็กก็ต้องแต่งงานกับหญิงนุชให้เร็วที่สุดในฐานะที่คุณชายเล็กยัดเยียดความเป็นผัวให้น้องสาวผม
แต่งงาน เฮ้ย